ยินดีต้อนรับกลับสู่ Next Level วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดจาก BYD ที่มีชื่อว่า BYD Xia ปี สองพันยี่สิบห้า รถคอมแพคไฟฟ้าที่กำลังเป็นกระแสในตลาดโลก ด้วยดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีที่ฉลาดและราคาจับต้องได้ทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองสำหรับคนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหารถ อี วี คันแรก หรือผู้ที่อยากได้รถไฟฟ้าขนาดเล็กที่ใช้งานในเมืองได้คล่องตัว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก BYD Xia มาในรูปทรงแฮชแบ็กที่โฉบเฉี่ยว มีเส้นสายที่คมชัดและดูสปอร์ตในทุกมุมมอง ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ทรงเรียวและเส้นไฟ ดี อาร์ แอล ที่ทอดยาวเป็นแนวนอนเชื่อมระหว่างโคมซ้ายขวาเพิ่มความล้ำยุค กระจังหน้าแบบปิดสนิทสไตล์รถไฟฟ้า ช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ กันชนหน้าดีไซน์เรียบง่ายแต่ซ่อนความสปอร์ตด้วยช่องรับอากาศจำลองที่ขอบล่าง ด้านข้างของรถเน้นความเรียบหรูพร้อมกับเส้นตัวถังที่ลาดเอียงอย่างลงตัว ล้ออัลลอยขนาด สิบหกถึงสิบเจ็ด นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ออกแบบให้มีความแอโรไดนามิกมือจับประตูเป็นแบบ pop-out เสริมความล้ำสมัยกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวพร้อมระบบพับไฟฟ้าและระบบตัดแสงอัตโนมัติ ด้านท้ายของรถก็สวยไม่แพ้กันโดดเด่นด้วยชุดไฟท้ายเลดแบบคาดยาวตลอดแนวพร้อมโลโก้ BYD แบบเรืองแสงเส้นสายท้ายออกแบบให้มีความกลมกลืนกับรูปทรงของรถ พร้อมสปอยเลอร์ด้านบนที่มีไฟเบรกในตัว เพิ่มความสปอร์ตและปลอดภัยในการขับขี่ เข้ามาดูในห้องโดยสารของ BYD Xia คุณจะพบกับความเรียบง่ายที่แฝงด้วยเทคโนโลยี ภายในเน้นโทนสีขาวเทาหรือดำแล้วแต่สเปคที่เลือกใช้วัสดุ soft touch ถูกนำมาใช้บริเวณแผงประตูและแดชบอร์ด หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วเป็นแบบหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับระบบ DiLink โอ เอส ซึ่งสามารถใช้งานแอปต่างๆได้เหมือนสมาร์ทโฟน มาตรวัดดิจิทัลขนาด แปดจุดแปด ถึง สิบจุดสองห้า นิ้วแสดงข้อมูลได้อย่างชัดเจนทั้งความเร็วระยะทางระบบนำทางและสถานะแบตเตอรี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองก้านทรงสปอร์ตพร้อมระบบควบคุมเสียงและระบบความปลอดภัย เบาะนั่งคู่หน้าปรับด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศในบางรุ่นเบาะหลังสามารถพับแยกได้ หกสิบต่อสี่สิบ เพิ่มพื้นที่จัดเก็บสัมภาระ ด้านเทคโนโลยี Xia ให้มาเกินตัวทั้งระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ ระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี และช่องไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ วี กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติและลำโพงคุณภาพสูงจาก BYD Audio ในด้านสมรรถนะ BYD Xia ปี สองพันยี่สิบห้า จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า ให้กำลังประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแล้วแต่รุ่นย่อยอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ในช่วง แปดถึงสิบเอ็ด วินาทีความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและทางไกล แบตเตอรี่เป็นแบบ Blade Battery ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและความทนทาน ความจุมีให้เลือกทั้ง สามสิบแปด และ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางการวิ่งต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี รองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี สูงสุด หกสิบถึงแปดสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาไม่เกิน สามสิบ นาที ระบบช่วงล่างของ BYD Xia ใช้ MacPherson Strut ด้านหน้าและ torsion beam ด้านหลังที่ให้ความนุ่มนวลและประหยัดต้นทุนในการซ่อมบำรุง ระบบเบรกเป็นดิสหน้าและดรัมหลัง พร้อม เอ บี เอส อี บี ดี และระบบเสริมแรงเบรก บี เอ พวงมาลัยไฟฟ้าแบบ อี พี เอส ให้ความเบาและแม่นยำในการเลี้ยวในเมือง ด้านความปลอดภัย BYD Xia ใส่มาให้ครบไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน และถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งรวมถึงระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและควบคุมความเร็วขณะลงเขา ราคาคาดการณ์ของ BYD Xia ปี สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยน่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งหากเปรียบเทียบกับฟีเจอร์เทคโนโลยีและแบตเตอรี่ที่ให้มาถือว่าคุ้มค่าอย่างมากสำหรับรถไฟฟ้ารุ่นเริ่มต้นที่ครบทุกด้าน หากคุณกำลังมองหารถ อี วี ที่มีดีไซน์น่ารักขับง่ายเทคโนโลยีครบขนาดพอเหมาะใช้ในเมืองก็ได้ออกต่างจังหวัดก็ยังไหว BYD Xia อาจเป็นคำตอบของคุณในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างแน่นอน ถ้าชอบรีวิวรถใหม่แบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Next Level ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ